สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างประปาทีมงานช่างมด วันนี้เรา มาต่อท่อ CW น้ำดีจ่ายแทงน้ำ ขาจ่ายแทงเป็น 2 นิ้วครับ CW 63 มิล ขาออกจากแทงจะเป็น 4 นิ้ว 110 มิล เหลือประมาณ 99% ครับ ใช้น้ำได้ เก็บรายละเอียดนิดหน่อย จัดให้ตามคำขอครับ จัดวาล์ว 4 นิ้วไปเลย
เอาดิ
หนัก 10 กิโล
ที่หลัง ที่
ลายท่อก็จะประมาณนี้ครับ 4 นิ้ว 110 มิลกับ 65 มิล
นี่ อะไร เลย อะไรแค่นี้
ของดังแท้เลย เรื่องของ
มองถึง คืออยู่หมอนี่เนาะอย่าเบิ่งเนาะ คือคนเสียความเนาะ
คนหล่อแห้ง คนหล่อแห้งซื้อ คนหล่อดังเนาะ
ทางไทย